านวันนี้ครับผม 5 แต้ม พอได้ปนอยู่ครับ
มาจวด
อีกเยอะ <laughs> งานวันนี้ครับ 5 แต้ม พอได้ปน พอได้ปน พอได้ทอดป่ะ นะครับพี่น้อง ทักทายยามแลง หมายเก่าหมายเดิมครับผม หลังเลิกงาน เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นหนอน หนอนคือเก่าแล้วครับผม ตัวมันก็แล้วแต่ดอก คันมีมันก็กัด บ่มีก็บ่กัด หมายเก่าหมายเดิม หมายหนองครับผม มื้อนี้เกาหลีมาตกหลาย มื้ออื่นวันหยุดวะ เกาหลีรอบหนองเลย ไปชมกันครับผม จะหมานไม่หมาน เอ้ย ลมมาทางไหน ไปทางฝุ่นแท้ หมายแรกของเราเป็นไง ไปดูครับผม หมายแรก โอ้ย ลืมถุงมือ หมายแรกเงียบ เกาหลีหลายนี่ มื้ออื่นวันหยุด กัดแล้ว กัดแล้ว เอาแล้วพี่น้อง กัดแล้ว อยู่บ่ ไปแล้ว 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 เอาเลย หนึ่ง สอง อื้อหือ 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 ติดตัว แต้มแรกครับผม ไอ้กู ตัวน้อย ไซส์เล็ก ไซส์เล็ก เอ้ย ไซส์น้อย แต้มแรกครับ ไซส์น้อย ไซส์เล็ก แมว แมว แมวกับปลา แมว มาคาบเอาปลาไปได้นะ กัดแล้ว กัดแล้ว นี่ อื้อหือ อื้อหือ ติดวะ ติด ติด มา กัดแล้ว มา มา ไอ้หนู แต้มที่สองครับผม แต้มที่สองครับ โอ้ ไซส์สวย ไซส์สวย แต้มที่สองครับ มาแล้ว มาแล้ว แต้มที่สองครับผม อู้ ไซส์สวยครับวันนี้ ผลงานวันนี้ครับ ห้าแต้ม พอได้ป่น พอได้ป่น พอได้ทอดป่ะ งานวันนี้ครับผม